ไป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  ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา
น่าจะออกน่าจะออก
มันมีคนออกครับมันมีคนออกครับ
อ๋อ
เนียนเนียนเลยนะเราอ่ะนะสีเหลืองเนี่ย
เอาตรงๆนะตาบอดสีอ่ะ
ฆ่าปุ๊บฆ่าปุ๊บไม่สะดุ้งเลย
คือบอกไม่ได้เลยอ่ะตาบอดสีอ่ะ
เปลี่ยนให้มันสีเข้มๆได้ป่าวะไอ้ยังไง
โอเคเราสามารถฆ่าใครก็ได้คนหนึ่งเราจะมาดูกันว่าเราจะฆ่าใคร ตื้อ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  เราไป hallway ก่อน ไปที่ hallway quest ตู้ว่าอ๋อหาอะไรในมือ เราต้องหาโอ้เจอแล้ว
ว่าไงครับ
นี่แหละครับ
เดี๋ยว โหวต skip ไปก่อนด้วยกันครับโหวต skip ไปก่อนด้วยกันครับ
โหวตทำไม
เอา
เดี๋ยวนะโอเคตอนนี้ เราจะไปตกปลากันดีกว่า ตกเบ็ดตกเบ็ดตกเบ็ด รอเอาใหม่ โอเคสีเขียวมา ไฟดับมานะ รอ โอ้ย มันแยกเย็นยังเลย อีกแล้ว ถ้าแบบชักจืดขึ้นมา ตรงไหนอ่ะ เจอตรงไหนครับ
ตรงเดินมาจากทาง library อ่ะแล้วเดินลงมาแต่ห้องสมุดอ่ะเดินลงมาเจอตรงนั้น
เจอคนนะครับ
สีขาวเดินมาจากตรงไหนอ่ะเราเห็นเดินสวนเราขึ้นไปแต่ไม่ใช่ช่องนั้นอะแต่อีกช่องหนึ่งอ่ะเดินมาจากตรงไหน
เรามากันต่อ เดี๋ยวเราจะไปที่ตกปลาเหมือนเดิม ตกปลายังไม่เสร็จ ไปครับไปครับไปครับ อ๋อได้มาแล้วโอ้ในที่สุด เดี๋ยว เราจะรอไป กันดีกว่า รอเขาไหมรอกันไหม รอป่ะไม่ต้องรอ สีนี้มาจาก ข้างบน โอเคสีขาวอยู่นี่สีดำอยู่นี่ สีดำมาจาก study โอเคเรียบร้อย ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ เยี่ยม อย่านะสีดำ อันนี้
ห้องอาหารครับห้องอาหารครับ
อยู่ห้อง foyer ครับ
ผมอยู่ study ครับผม
แล้วศพที่ห้องอาหารครับ
ผมอยู่กับสีส้มครับกับสีเขียวสว่าง
ผมยืนยันให้สีดำสีเขียวแล้วก็สีส้มได้ครับเขามาซ่อมไฟครับ
ไม่ซ่อมไอ้ที่ไฟไหม้ผมก็อยู่
ดับไฟ
นั่นแหละซ่อมไฟไหม้ดับไฟ
ผมอยู่นะแสดงว่า5คนซ้ายมือเนี่ยคืออยู่อยู่ที่ห้องไฟกันหมดเพราะว่า
แล้ว
ผมสีส้มแล้วก็สีเขียวสว่างอะครับมาจากทางขวาหมดเลยนะ3คน
สีเขียวอ่อนสีเขียวอ่อนอยู่ไหนครับสีเขียวอ่อน
เขียวอ่อนนี่คือเขียวสว่างใช่ไหม
เขียวอ่อนเขียวอ่อนคือเขียวด้านขวาครับเขียวด้านขวา
อ๋อ
อยู่ไหนครับ
ใช่
ฮัลโหล
มันใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ ไม่ตอบ ไปแค่นั้นแหละ
เพลงไม่รู้ดีกว่า อ้าว
ติง ติง เอ้ย ยังรอดได้นะ เดี๋ยวเรามาตรงนี้
อะไรครับ
คุณโมมินครับ
ว่า
ทำไมคุณถึงโหวตเบียร์ครับ
คือเราเข้าใจผิดสีเขียว แค่นั้นเลย
ใช่หรือเปล่าเขาก็บอกอยู่ว่าเขียวทางขวานะ
เราเหลืออีก quest หนึ่งตามเรามาเลยก็ได้
ได้
ถ้าผมตามรับประกันว่า
ทุกคน stick กัน
เมื่อกี้ก็เดินไปถึง quest แล้วอ่ะสีดำก็
คนฝั่งซ้ายมือ คนฝั่งซ้ายมือ5คนนี่ quest หมดยังครับ
ผม quest
ผมยังครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ผมเหลือ2มั้ง
เดี๋ยว stick กับสีเนื้อก็ได้ครับ
ถ้าสีดำตายก็คือสีเนื้อนะครับ
ครับผมเดี๋ยวผมไปสีเนื้อ ได้ครับได้ครับได้ครับ
งั้นสีส้มเดี๋ยวผมเดินกับคุณนะ
โอเคครับ
เราเดินเป็นคู่ดีกว่า
งั้นเดี๋ยวผมเจอกับสีเขียวให้ครับสีเขียวเขียวขวาครับถ้าผมตายก็นั่นแหละเขาเป็น
โอเคครับ
4 3 2 1 ปิ้ว เวิร์ด วูดฮิล นาบาตินา โซนิซาโด เบลาชาเฮ้ยเดี๋ยว สีอะไรจะเดินกันแล้วนี่สีแดงมาครับมาครับตามมา ตามผมมาตามผมมาทางนี้ทางนี้ ขออนุญาตตัดต้นไม้ ไม่ใช่ดิ จัดต้นไม้ โอเคต่อไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ ตามผมมาตามผมมา เยี่ยม โอเคมาละ โอเค ไปกัน โอเคตอนนี้คือ น่าจะเหลือแค่2คนนี้ป่ะ quest หนึ่งนั่นไงจริง <laughs> ไม่น่าเลย
อุ้ยคนทำไมถึงฆ่า
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ใช่ไหมไอ้สีเหลืองฆ่าเมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เห็น
ครับผมไม่
ทุกคนเห็นว่าสีเหลืองฆ่า
ใช่ผมเห็น
และเมื่อกี้มันเห็นและเมื่อกี้เขียวอ่อนเราอ่ะมันหายไปไหนไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เรา stick กันอยู่อ่ะแต่สีเขียวอ่อนไม่อยู่อ่ะ คือสีเหลืองก็ไม่ได้เป็นสีขาวก็ stick อยู่กับเราตลอดใช่ไหม
ผมอยู่กับสีแดงตลอด
ผมขอถามโลของเหลืองเข้มหน่อยครับไอ้สีเหลืองหน่อยว่าเป็นอะไรครับ
มึงเป็นอะไรโทนี่
เป็น เป็ดเป็นเป็ด
ฮะบอกง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้
คือ
เรารู้ว่าสีเหลืองเป็นแต่เมื่อกี้มันมีคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่กับเราก็คือสีเขียวอ่อนสีเขียวขวา
ถ้างั้นคงเป็นเขาแล้วแหละ
เข้มครับ
ปวดเขียวเข้ม
เขียวเดียวแล้วครับ
เข้มนะครับปวดเขียวเข้มนะครับผมจะชนะง่าย
ได้โอเคครับเดี๋ยวผมบดเขียวเข้มให้
สีเหลืองสีเหลืองครับสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
ไปคุณ
ๆปวดเขียวเข้มนะครับ
ง่ายขนาดนี้
ผมจะชนะง่าย
โอ้สีเหลือง
เพราะเมื่อกี้มีคนเดียวเลยที่ไม่ได้ stick อยู่กับเราอะ
ติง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 กระดิ่งกระดิ่งติง พาม โดนถุงน้ำไปซะ เย้ ไปสีเดียวเอา โอเคเขาออกแล้วนะ จบแล้ว
ไม่ได้เล่นไม่ได้ปั่นไม่ได้อะไรเลย เงาเลย
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ
เอาเลย
เล่นมา30
ไม่ได้เล่นไม่ได้ปั่น quest ก็ไม่มีให้ทำโอ้ย
เสียงดังจังวะนั่นแหละครับก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม สำหรับ วัน เดี๋ยวนะวันไหน วันอาทิตย์จะเป็นคลิปอะไรก็ เดี๋ยว มาติดตามชมกันอีกทีนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับเย้วู้